สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่กัน ในวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยครับคุกกี้รสเกรปฟรุตโอ้โห เป็นหนึ่งตัวในแก๊งซิตรัสนะครับ และก็มีแววว่า เฮ้ย มึงอาจจะกากทั้งแก๊งนะ <laughs> แต่ก่อนที่เราจะไปบ่นน้องมันเนี่ย ไปดูข้อมูลก่อน ตัวนี้นะครับเป็นคุกกี้เกรด epic สายจู่โจม ตำแหน่งก็จะเป็นแนวหน้านะ cool time skill นะครับ 13 วินาที ถามว่าเร็วไหมผมมองว่าปานกลางไปทางเริ่มจะช้านะครับนี่ ลองเปรียบเทียบไปดูในตัวยุคที่แบบไล่เลี่ยกันก็ประมาณ 8 วิเห็นไหมเขาก็จะไวกว่าเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นอ่ะถือว่ากลางไปทางช้าแล้วกันเนอะต่อมา skill นะครับ แน่จริงก็จับให้ได้สิ เล่นโรลเลอร์สเก็ตแล้วพุ่งไปข้างหน้านะครับ และชนฝ่ายตรงข้ามอย่างบ้าคลั่งเหล่าศัตรูที่โดนโจมตี จะถูกลดพลังโจมตี และถูกลดพลังป้องกันโอ้โหถามว่ามีประโยชน์ไหม buff เนี้ยเอาตามตรงตั้งแต่เข้าเกมมาแม่งไอ้ลดพลังโจมตีพลังป้องกันเนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์เลย <laughs> รู้สึกเลยว่ามึงแปลกๆนะอ่ะต่อมาคุกกี้รสเกรปฟรุตนะครับจะมอบโล่พลังชีวิตให้แก่ตัวเองโอ้โหมอบทั้งทีมอบให้แค่ตัวมันเองนะครับณเวลาที่ skill จบลงและยั่วยุเหล่าศัตรูโอ้โหมียั่วยุด้วยคือแบบดูดเท้าอ่ะดูดเท้ามาหามันนะจะรอดไหมเนี่ยอีกทั้งเมื่อคุกกี้รสเกรปฟรุตอยู่ในสถานะที่มีโล่พลังชีวิตนะครับก็จะเพิ่มการลดความเสียหาย ว่ากันว่าหากเหล่าคุกกี้ซิตรัสรวมตัวกันในที่เดียวไม่ว่าที่ไหนและเมื่อไหร่นะครับก็จะกลายเป็นงานฉลองเอฟเฟกต์ซิตรัสเฟสต้าจะแข็งแกร่งขึ้นตามจำนวนสมาชิกในแก๊งซิตรัสนะครับที่เริ่มต่อสู้ และเห็นว่าหากเหล่าคุกกี้ซิตรัสอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ก็จะรังสรรค์ค่ำคืนแห่งความทรงจำขึ้นมา นอกจากนี้นะครับจะมีการเพิ่มการลดความเสียหายที่ตัวเองได้รับต่อคุกกี้ซิตรัสหนึ่งตัวที่อยู่ในทีม โอ้โห buff เนี่ยมันก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งที่แบบไม่น่าจะมีประโยชน์เลยปนกัน เรื่องยั่วยุผมมองว่ามันจะมายั่วยุอะไรอ่ะมันไม่น่าจะยืนได้ยุคนี้ <laughs> อ่ะเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ความเสียหายนะครับ 169% ของพลังโจมตีทุก 0.3 วินาทีนาน 1.8 วินาทีนะครับยั่วยุนานด้วยนะ 5 วิโอ้โห ลดพลังป้องกัน 35% นาน 10 วินาทีนะครับซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อันลดพลังโจมตี 19.5% นาน 10 วินาทีนะครับซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อันโล่พลังชีวิต 15% ของพลังชีวิตสูงสุดนาน 5 วินาทีนะครับเพิ่มการลดความเสียหายขณะที่มีโล่พลังชีวิต 15% เพิ่มการลดความเสียหายเพิ่ม 8% ต่อจำนวนซิตรัสก็จะสูงสุดที่ 32% นะครับต่อมาเป็น buff ซิตรัสเฟต้านะครับเมื่อรวมตัวกันเนี่ยก็จะเกิดการเพิ่มอัตรา critical 5% ต่อซิตรัสหนึ่งตัวสูงสุด 20 เพิ่มความเสียหาย critical เพิ่ม 6% ตามจำนวนตัวคูณไปก็เป็น 24 เนอะ เพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุไฟฟ้า 7% คูณ 4 ก็ได้ 28 นะครับ สูงสุด แล้วก็ในกรณีที่ซิลัสในทีม 10 ตัวขึ้นไป เมื่อเริ่มการต่อสู้จะมอบซิลัสเฟต้าให้คุกกี้ 1 ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุด และพลังโจมตีเหล่าคุกกี้ซิลัสจะเพิ่มขึ้นอีก 22.5% อีกด้วย <laughs> ขำอะไรนักหนาวะอ่ะมาดู บิสกิตแล้วก็ท็อปปิ้งกันก่อน เนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันมียั่วยุนะครับ แล้วก็เหมือนจะต้องแบบโดนเท้าพอสมควรแล้วก็ใส่ไปเท่านี้เลย ให้มันแน่นๆหน่อยแต่ว่าจะมี cool time ติดมาช่องหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า มัน cool time มันนานนะถือว่านานก็เลยใส่แบบนี้ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปลองดูกันว่า จะเป็นไงเอาตามตรงผมอะแอบเล่นไปบ้างแล้วใน arena นะรู้สึกโอ้โหส่ายหัวเลย ในการลงด่านก็จับมาเล่นแล้วนะครับ นี่นะ ผมมีอะไรอยากให้ทุกคนดู ผมลองจับแบบ 4 ตัว เล่นกับแก๊งที่มีตัว damage ดีๆ หรือว่าตัวที่มี damage แบบยังไงไม่ดีมากอะลองดูว่ามันจะโชว์ศักยภาพขนาดไหนปรากฏว่าแม่งยืนลำบากมาก แม้กระทั่งการลงด่านนะครับทุกคนนะ ทุกคนดู เนื่องจากมันมียั่วยุแต่ตัวมันเนี่ยไม่ได้แข็งโป๊กขนาดนั้น โล่ที่มันให้ก็ไม่ได้นานนะเห็นไหมยั่วยุเท่ากับว่าเรียกตัวอื่นมาตีมันเองทั้งที่แบบ มึงเองยังไม่รอดเลย <laughs> ใช้คำนี้เลย มึงเองยังไม่รอดเลยนะครับ จะยั่วยุนะ ขนาดเอาป้ามาช่วยซับ damage นะครับ ดังนั้นถ้าไม่มีป้าเนี่ยแม่งจะขนาดไหนวะ อันนี้เป็นด่านยากนะ แต่คุณลองนึกภาพตาม ก่อนหน้านี้มันยังมีพวกมันจูเรื่องนี้จับลงด่านแม่งดีหมด บางตัวไม่ได้เป็น meta ก็จริงอย่างพับโลวาอะไรพวกนี้ใน arena ใน arena แล้วอาจจะไม่ได้เป็น meta แต่ลงด่านมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้นะครับ แต่พอไอ้แก๊งเนี้ยโอ้โห แย่จริงว่ะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันยังพอลงด่านเบื้องต้นได้นะเมทัลเกอร์อะไรพวกเนี้ยพอลงได้นะเว้ยแต่พอเป็นแก๊ง4ตัวเนี้ยซิลัสเฟต้าอะไรของมันนะผมลองแล้วแม่งเล่นโคตรยากเลยนี่ลองให้ดูให้เห็นกันชัดๆนะครับ ถ้าเป็นแก๊งอื่นผมว่ายังพอไปรอดเนี่ยพอมันมี buff ล่อเท้าเนี่ยตายก่อนใครเลยแล้วแบบนี้จะไปปกป้องใครได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะดาวน้อยด้วย อาจจะต้องรอ10 ดาวแต่ใครเราจะกล้าเปิดมัน10 ดาวผมถามหน่อยเห็นไหมดังนั้นลงด่านก็มีความยากเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามือใหม่ก็ไม่ควรเข้าไปสัมผัสมานะเดี๋ยวลองดู17อ่ะเอาง่ายมาประมาณหนึ่งก่อนเอาง่ายมาประมาณหนึ่งก่อนน่าจะพอแบบช่วยลดภาระที่มันจะได้รับได้นะครับ นี่ผมจับไปกับป้าทุกคนปล่อยหลัง skill อาจจะรอดแหละเพราะมันไม่ได้ยากมาก แต่ให้ดูว่ามันรอดแบบไหนเนี่ยขนาด buff ซิลัสเฟต้ามันมาเต็มๆอะเลือดไม่ยังลดอะปกติ17เนี่ยเลือดคุณต้องไม่ลดแล้วนะ ดังนั้นนะครับ เจอด่านยากๆอาจจะตึงมือแต่นี้มันยังไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่แก๊งผมไม่เปิดเลยเพราะดาวแบบเปิดมามันเสียดายอะนอกจากความสัมพันธ์แล้วมันไม่คุ้มอะรอเปิดได้เองดีกว่า หรือไม่ก็รอไมเลทขอโทษครับ อันนี้มันเป็นด่านเล่นนะมันได้โชว์ศักยภาพอะไร ไม่ หรือจะพอแล้วอะเอาว่าด่านนะผมลองมาประมาณหนึ่งแล้ว รู้สึกเลยว่าแม่งเล่นโคตรยากนะครับ ไม่ได้มีความน่าจับมาเล่นเลย และความคุ้มค่าก็ต่ำมากๆอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกที เอ้ย ลืมเปลี่ยน <laughs> เอาเป็นว่าพอประมาณนี้แล้วกัน ลงด่านก็ลงยากนะครับ เดี๋ยวมันต้องจัดทีมเดี๋ยวมันจะนานเกิน โอเค ไปดูกันในส่วนของ arena เลยดีกว่า เมื่อวานนะผมจับลองเล่นแล้วอุตส่าห์ดีใจว่าแม่งมึงจะต้องแบบหน้าเฉิดฉายหน่อยอ่ะนี่ไหนวะ ซิลาเฟต้า <laughs> คือแบบป้าโฮลี่มันขาดไม่ได้ใน patch นี้นะครับ ตัวอื่นอาจจะมีหมุนเวียน แต่ป้าเอทานอลชาโดมิลอะไรพวกนี้ผมลองสับแล้ว ปรากฏว่าถ้าไม่มีป้านี่หนักสุดก็เลยจับป้ามาใส่นะครับ ทีมจะเป็นทรงประมาณนี้นะ ใน arena นะครับ คือถ้าไม่มีป้ามึงเบิ้มแดกก็กระเด็นกระดอนกันหมดแล้วนะครับ อ่ะเจ้านี้นะครับทุกคนแต่ดูว่ามันหนักหนาสาหัสขนาดไหน rank ก็อยู่ใน Grandmaster นะครับ ซึ่งผมลองตี rank ที่ต่ำกว่านี้ก็ไม่สามารถสู้ใครได้เลย ลองมาแล้วนะครับ ถึงได้กล้าพูดว่าแม่งอ่อมมาก นี่ปึ้งยังไม่ทันได้โชว์ศักยภาพเลย ไอ้ buff ที่ว่าทำให้ทีมอืดซิลัสเฟต้าอะไรของพวกมึงเนี่ย ไม่ไหวนะครับ ป้าบอกโอ้ป้าก็ไปแล้วลูกไม่ไหว <laughs> top 5ลง500แล้วไม่ต้องขึ้นนะครับ เจอเซตนี้เข้าไปสยบนะครับ เนี่ย อันนี้เป็น meta เดี๋ยวลองดูแบบที่ไม่ได้ตึงมากแล้วกัน ช่วงวันแรกๆ โอ้ย ช่วงวันแรกๆนะครับ อันนี้3,600น่าจะพอได้ ทุกคนผมอยากให้เห็นถึงศักยภาพที่ว่ามันสาหัสจริงๆในการเล่นนะครับ เนี่ยอันนี้2,500เนี่ย เห็นไหม buff ล่อเท้าอะไรของเขานะครับ มันมีความลำบากแล้วเราก็เข้าใจได้ว่าปัจจุบันนะตัวที่เก่งกว่ามันบางตัวยังไม่สามารถยึด meta arena ได้เลย เอาง่ายๆนะครับ แค่พวก Snapdragon เนี่ยยังต้องโดนเมโลบันนี่แย่งตำแหน่ง ถูกไหมมันต้องเปลี่ยนตามยุค หรือแม้กระทั่งพวก Shadow Mule อะไรพวกนี้มันยึดอยู่แล้ว อย่างอะไรวะ นักธนูที่โคตรเก่งก็ยังต้องยอมลงนะครับถูกไหมดังนั้นมันจะเก่งไปกว่าตัวที่เป็น meta ณปัจจุบันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยแม้กระทั่งมันจูเอาง่ายมันจูกับชายเชลซึ่งโคตรเทพถูกไหมแม้กระทั่งแบบ2ตัวนี้ที่โคตรเทพมากใน Arcade Arena ก็ยังไม่ได้ยืนตำแหน่งใน arena จริงๆดังนั้นไอตัวที่ drop กว่ามัน2ตัวเป็นไปไม่ได้ที่จะขึ้นมาติดนะครับแล้วกล้า confirm เลยและอย่างคือผมไปลองใน Arcade Arena มาแล้วเมื่อคืนก่อนที่เราจะเนี่ยลองมาแล้วนะครับนี่เลยแก๊งนี้ผมจับมาใส่กับชายเชลมันจูนะครับ เป็นโหมดที่ผมเนี่ยแอบหวังว่ามันจะทำศักยภาพมาได้ดีกันทุกตัวเพราะว่ามันปูมานานแล้วแล้วดันมาโปเชใน patch Arcade แต่พอเล่นจริงเป็นงี้ครับไปดูกันถามว่าพอสู้ได้ไหมเมื่อเจอแก๊ง epic ด้วยกันเล่นได้ครับผมรู้สึกว่าเล่นได้แต่สู้ไม่ได้เนี่ยไอตัวท้ายเราใส่แล้วเขาใส่โคตรแน่นนะครับ เหลืออะไรอ่ะจะไปสู้อะไรใครเขาได้ล่ะครับขนาดแรงยังไม่สูงนะเนี่ยเสียดายตั๋วมาก นะทุกคนเดี๋ยวดูแบบขยับขึ้นไปกว่านี้นี่ มันมีความแบบ เฮ้ยมึงทำมาทำไม4ตัววะเกมก็แปลกนะทำ4ตัวมาแล้วกากคนถึงได้ด่าเยอะอ่ะอันนี้อาจจะได้ตัวแบกนะครับ แล้วบางทีเขาอาจจะไม่ใส่ท็อปปิ้งด้วยคนนี้ผมดูทรงแล้วนะเขาอาจจะไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งอ่ะเห็นไหมดาวเดิมอะไรเนี่ยมันยังไม่ตันเนี่ยมันต่างกันเรามากเพราะว่าเรามีตัวแบกแต่ก็อาจจะฟลุกชนะนะครับตานี้แต่ถามว่าคุ้มไหมกับการปั้น4ตัวเพื่อมาเฉิดฉายในโหมดที่แบบ มาแวบๆแบบแล้วมันไม่ได้ ตึงขนาดนั้นนะผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ตัวจำเป็นอะ แล้วไม่จำเป็นต้องใช้เนี่ยดูทุกคนมันมีใครปั้นมันมาใช้บ้างไอ้แก๊ง พวกเนี้ย <laughs> ก็แปลกใจว่าเกมจะทำแบบนี้มาทำไมในรอบปีนี้มันมีหลายอย่างดีขึ้นนะถ้าเทียบกับปีก่อนที่ผมด่าตัว epic ไว้เยอะแต่ปีนี้คือแบบมึงทำมาทำไมวะ4ตัวเนี้ยข้องใจมากเลยเนี่ย เจอฟีนองตัวเดียวนะครับยังสู้ลำบากขนาดนี้แต่ว่าเรามีตัว damage อยู่ ถ้าชนะก็ชนะเพราะช็อกโกดิเซนนะครับ rank มันยังไม่สูงด้วยเนี่ย ถามว่ามัน4ตัวได้ทำอะไรบ้างอ่ะ ทุกคน ดู damage นะครับเนี่ยตัวเก่าแบกไม่ใช่ตัวมันตัวเก่าของมันจูเนี่ยแบกไปแล้ว 50% ของทีมนะครับดังนั้นนะ มันไม่ใช่ meta เราย้ำเลยมันไม่ใช่ meta ในโหมดใดโหมดหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวลองดู อันนี้ก็จะเป็นเซตเก่าเนอะเซตเก่าที่แบบอัปเกรดของเขาโอ้ยเอาวะ นั่นครับ ชนะก็ผมว่าถ้า rank สูงกว่านี้เรียบร้อย แต่แก๊งซิลาเฟต้านี่ไม่ไหวจริงว่ะ หรือแบบอาจจะมีทีมที่เข้มข้นกว่านี้ก็ได้ในอนาคตนะครับเราก็ไม่กล้าไปด่ามัน 100% ขนาดนั้นหรอกมันอาจจะเทพขึ้นก็ได้แต่ส่วนตัวนะผมก็ยังย้ำคำเดิมว่าไม่คุ้มกับการที่คุณจะต้องเสียเพชรอะไรต่างๆไปเปิดตัวเหล่านี้นะครับ จริงรอได้รอ เนี่ย พอเจอโป๊กๆหน่อยแข็งๆหน่อยตลกเลยอะเป็นตัวตลกไปเลยที่ชนะผมว่าเขาไม่ใส่ของด้วยซ้ำ ดังนั้นนะบทสรุปแก๊งซิดลัดเฟต้านะครับผมมองเลยว่ามึงกลับไปตัดต้นไม้ในอาณาจักรก่อนนะครับมีหลายต้นที่แบบอยากให้มึงตัดนะแล้วก็มีหลายสิ่งปลูกสร้างที่พร้อมให้คุณได้สร้างนะครับสำหรับแก๊งนี้ก็หวังว่าจะหมดรอบนี้ไปและอนาคตเกมอย่าเอาตัวแบบนี้มาเลยถ้าเอามาแล้วไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้เป็น meta arena ไม่ได้เป็น meta boss skill หรือไม่ได้เป็น meta สักโหมดหนึ่งเนี่ยผมว่าไม่อย่าทำมาเลยเอามาแค่ประดับบางทีก็น่าโดนด่าเหมือนกันหลายคนด่าอันนี้ผมเข้าใจได้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าเนอะสวัสดีครับ